รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168 จำกัด ร่วมกับถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ด เมเรด้าเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีขั้นสุดยอดจากเยอรมัน ภูมิใจเสนอรายการ Green Bike Holiday สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการ Green Bike Holiday นะครับสัปดาห์ที่ 3 นะครับที่จะนำเสนอนะครับเส้นทางปั่นจักรยานนะในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับแหมท่านผู้ชมนะมาที่จังหวัดชลบุรีนะเมืองพัทยาได้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทตีเพชรอิวเซลจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับรถยนต์ All New สุดดีแม็กนะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะครับให้ผมได้บรรทุกจักรยานนะครับพร้อมมาทีมงานนะครับแล้วก็ใช้เป็นรถนะครับกองถ่ายด้วยเพราะว่าขณะปั่นจักรยานเนี่ยจะต้องมีช่างภาพนั่งอยู่บนกระบะนะเพื่อบันทึกเทปรายการนะครับแล้วก็เป็นรถนะฮะ ใช้เพื่อในการปิดขบวนด้วยเพื่อความปลอดภัยครับท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้ผมก็ยังอยู่กับกวนนะครับเอราวัณ Mountain Bike นะครับผมก่อนจะไปต้องขอบคุณนะฮะถั่วลิสงกรอบตาโขแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะครับผมกระหายน้ำครั้งใดคิดถึงน้ำดื่มช้างนะสาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับหรือทำกิจกรรมแล้วเหนื่อยกระหายน้ำอ่อนเพลีย ก็ดื่มน้ำสะอาดดื่มน้ำดื่มช้างนะครับผมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปติดตามชมทางรายการว่าวันนี้นะครับพี่ปุ๊นะฮะพร้อมกับกลุ่มกวนของเอราวัณ Mountain Bike เนี่ยจะนำเสนอเส้นทางไหนในเมืองพัทยาสำหรับการปั่นจักรยานแต่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ ไปเลยครับผม ช่วงที่ 1สนับสนุนโดยถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ด เมเรด้าเหนือกว่าด้วยเทคโนโลยีขั้นสุดยอดจากเยอรมัน ครับผมท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 นะครับ ที่ผมยังคงอยู่กับกลุ่มจักรยานชื่อว่า
เอราวัณครับเอราวัณ Mountain Bike ครับ
ครับผมเสือหมอบปั่นได้นะครับอ้าววันนี้พี่ชาเปลี่ยนเสือหมอบเลย
ผมบอก
ครับใช่ครับเห็นพี่วัดขี่เสือหมอบผมก็อยากขี่บ้างครับ
สัปดาห์นี้พี่ชวนผมปั่นจักรยานที่ไหนพี่
ก็พอดีเห็นคุณวัดมาพักอยู่แถวพัทยาโรงแรมรอยัลบีชวิวนะครับแล้ว
บิดวิวครับผมแม่พักผ่อนสบายเลยห้องโอโถงใหญ่
ครับ
นอนหลับสบายเลยหลังเหนื่อยมา2 สัปดาห์แล้วครับพี่
แล้วก็บริเวณพื้นที่เขามีถนนที่ปั่นแล้วเห็นทะเลเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกันก่อนไปปั่นเลียบทะเลชายหาดกันก่อนส่วนวันนี้ก็ นะครับคุณวัดผมมี
อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สมาชิกมาแนะนำฮะ กลุ่มเอราวัณเหมือนกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่ออีฟครับผม
พี่คิดอะไรถึงมาปั่นจักรยานกับกวน เอราวัณเนี่ยฮะ
เพราะว่ารู้สึกสุขภาพจะดีขึ้น
เหรอ
ครับผมการหายใจหายอะไรดีขึ้น
โอ
เพราะว่าเราเป็นค้นที่หุ่นดีไง
เหรอ
ครับผมพอปั่นจักรยานแล้วมันเรา firm
ท่านผู้ชมผมว่าเสียเวลาแล้วไปดีกว่านะ
ครับผม
ให้พี่ปุ๊กกับพี่ฉัตรแล้วก็พี่อีฟเนี่ยพาผมไปปั่นเลียบทะเลก่อนแล้วจากนั้นก็ขึ้นเขาอีกแล้ว
ขึ้นเขาอีกแล้ว
ท่านผู้ชมฮะไปเลยครับพร้อมแล้วมาเลยครับ สุดยอดไหมเส้นทางของพี่แนะนำนะวิวดีนะ
สุดยอด วิวสวยฮะ
โอ้พี่รู้ไหม
ทำอะไรพี่วัด
นี่ทำให้เห็นว่ารถจักรยาน เบาๆเนี่ยจะช่วยให้เราปั่นออกกำลังกายแล้วแบบว่าเราใช้แรงน้อย
อ๋อครับผม
เราก็เหนื่อยน้อยลง นี่ก็เป็นรุ่น Merida Reactor 907 เบาเนี่ยดูดิเบาไหมท่านผู้ชมฮะอันนี้ไม่ใช่มาขายของนะเพียงแต่ว่าแนะนำถ้าเกิดช่วงทางบ้านเนี่ยอยากปั่นจักรยานเนี่ยหารถที่มันถูกไซส์ตัวเองนะฮะแล้วก็น้ำหนักเบาเพื่อที่ออกกำลังกายแล้วจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายจะได้มีแรงปั่นยาวๆจากนี้ไปไหนต่อครับพี่ปุ๊
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปขึ้นเขากันอีกรอบหนึ่งไป
ขึ้นเขาอีกแล้วฮะ
วิหาร 3 เซียนนะครับบนเขาพระใหญ่ของพัทยานะครับ
ผมกลัวเดี๋ยวจะขึ้นคา <laughs> อยู่ข้างบนเลยมันขึ้นไม่ไหวจริงๆมันสูงจริงๆไปครับ ครับ ท่านผู้ชมฮะมาถึงแล้วที่ไหนพี่
ปากทางขึ้นเขา พระใหญ่ครับวังสามเซียนก็ปั่นจากโรงแรมที่คุณวัดพักมาเรายังบีวิวก็ประมาณกิโลครึ่งเดี๋ยว
โอ้ สักกิโล โลครึ่ง
ครับเดี๋ยวเราอีกสัก500 เมตรก็ขึ้นไปไหว้
500 เมตรนะครับผมขึ้นนะฮะเจอนี่เลยฮะร่วมแจม
ครับ ครับผม
You speak English too, yeah?
Yes, where you from, sir?
Perfect. From Vienna, Austria.
You like bicycle also?
Yeah, but it's the old one. It's a little bit. <laughs>
Oh, it's not good. How old are you?
83.
83.
Wow.
โอ้โหท่านผู้ชม83 โอ้ you stronger นะ you look young.
No, no,
Okay, thank you. Nice to meet you. Have a good trip.
Yeah, you too.
Yeah. Okay.
Okay, see you.
Okay, see you.
See you.
ท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่3มันจริงๆขึ้นมามันแบบด้วยแรงจริงๆ500 เมตรก็
นี่แค่ครึ่งทางนะ
แค่ครึ่งทางนะ
ครึ่งทางนะ
ยังมีอีกเหรอฮะ
ยังมีต่ออีกครับ
โอ้โหท่านผู้ชมแค่500 เมตรนะขอแพ็คๆเลยนะ ทำไมพี่ไม่ไหวเลยว่าไงฮะ
โซ่หลุด
อ๋อโซ่หลุด
โซ่หลุดครับโซ่หลุดครับ
แล้วพี่อีฟอะฮะ
นะเรื่อยๆเหนื่อยเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่า mountain bike ขึ้นเขาเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิครับ
เหนื่อยนะนี่คือวังสามเซียนนะเป็นที่ รวมปรมาจารย์ของเทพนะฮะที่คนจีนนับถือนะครับแล้วรวมไปถึงคนไทยเชื้อสายจีนนับถือนะครับก็มีหลังเราข้างหลังผมนี่คือไท่เสียงเหล่ากุงนะฮะเป็นปรมาจารย์ของลัทธิเต๋าเต๋าเนี่ยก็คือความเหมาะสมในการใช้ชีวิต ที่อยู่ในสังคมแบบเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติส่วนข้างหลังนู้นเลยครับผมเป็นเจ้าพระกวนอูนะครับที่คนจีนเชื่อว่าอันนี้เป็น ยุคของท่านซึ่งท่านเนี่ยเป็น เง็กเซียนฮ่องเต้ทางด้านขวามือข้างหน้าผมนะฮะก็เป็นพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะที่คนไทยเชื้อสายจีนรวมถึงคนจีนฮะให้ความนับถือนะครับเพราะว่าท่านทรงเปี่ยมด้วยเมตตาและกรุณาต่อสัตว์โลกเดี๋ยวไปอีกจุดไหนต่อครับพี่
เดี๋ยวขึ้นไปปั่นอีกสักหน่อยครับขึ้นเขาอีกสักนิดนึงไปวัด วังพระใหญ่
อ๋อเหรอฮะ
พระใหญ่ครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปเลยฮะก่อนไปมาตีระฆังนิดนึงฮะมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมฮะมาถึงแล้วฮะช่วงแรก
ครับ
กว่าถึงช่วงแรกนี่เหนื่อยไหมพี่
ครับก็นิดหน่อยพอสมควร
ไม่ได้หน่อยพี่เยอะพี่ไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยนะกินนะ
นี่ก็คือวัดพระใหญ่นะครับ
ครับ
อยู่บนยอดเขา
ครับ
พัทยา
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะสบายแล้วครับเดี๋ยวเราจะลงเขาแล้วครับ
สบาย ไปไหนต่อฮะ
ไปเทดดี้แบร์ครับอีก6 กิโล
6 กิโล
ครับผมเราก็จะใช้เส้นสาย2นะฮะจากพัทยาใต้ยาวไปจนถึงพัทยาเหนือ
กี่6 กิโลนะฮะ
6 กิโลครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปแล้วก่อนจะไปนะฮะกราบสักการะก่อนดีกว่า
ครับผม
แล้วพักสักครู่ครับ
ด้านในเราก็จะไปพบกับโซนอินคาเป็นโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นโซนย้อนยุคเข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องแอมพาไปได้ไหม
ได้